สวัสดีค่ะทุกคน พี่ jibbilittle นะคะ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่จีนนั่นเอง พี่ jibbilittle ก็อยากที่จะมาอวยพรนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ปังๆในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่จิ๊บจะสอนนะคะ How to rose นั่นเอง พี่จิ๊บก็จะทำให้ดูประมาณ สามสี่ แบบเนาะ ก็อาจจะเป็นแบบ rose แบบ old school นะคะ ก็อาจจะมี base ที่เป็นหัวใจแล้วก็ rose แล้วก็แบบ wing style นะคะ แล้วก็เป็นแบบ combination เอามารวมกับ Rosetta นะคะ หงส์แล้วก็ rose นั่นเอง วาเลนไทน์เนี่ยอีกประมาณ สอง วันนะ เราก็รีบทำรีบฝึกเลยนะว่าเวลาลูกค้ามาที่ร้านเนี่ย เราก็จะบอกว่าทำให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าปลื้มนะคะ ที่แบบอุ้ยมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เวลาเผื่อว่าเขาจะไปเดทกันสองคน เราก็จัดไปเลยนะคะ รูปหัวใจว่ารูปกุหลาบนั่นเอง เผื่อบางทีมี request นะคะ บาริสต้านะคะ หัดทำไปเลยนะคะ อ่ะไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ลายแรกเนี่ยมันก็จะ simple มากเลย อืม ตัดไปเลยนะคะ แบบนี้นะเราก็จะเป็น rose นะคะ ที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เทต่ำๆนะคะ แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็ตวัดให้เป็นเบาเข้าไปคล้ายๆลูกกุหลาบนะคะ อ่า ง่ายมากเลยอันนี้ โอเคนะคะ อันที่สองนะคะ จะเพิ่มชั้น เพื่อเพิ่มความยากเข้าไปนิดนึงนะ ทำตามพี่เลยนะ อ่า อันนี้เราก็จะวนลงก่อนนะคะ แล้วก็เทต่ำนิดนึงนะ เป็นคล้ายๆหัวใจนะคะ เราก็จะตัดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เป็นคล้ายสี่อันนะคะ คล้ายๆ tulip แต่ว่าออกแบบบาดหน่อยเนาะ สี่ สาม นะคะ แล้วใส่สองมาอีกชั้นนึงเนาะ แล้วก็จบนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะหลายชั้นหน่อย อ่า แล้วเราก็ไปดูอันต่อไปนะคะ อันนี้เป็นอันที่สามนะคะ ก็จะทำโรเซตต้านะคะ โดยเทซ้ายข้างนะคะ เอียงแก้วนิดนึงนะคะ เหมือนโรเซตต้าธรรมดาเลยนะคะ ยกตัดนะคะ เสร็จแล้วก็แค่หยอด rose ข้างบนนะคะ สาม นะคะ แล้วก็สอง สอง แบบนี้ก็ได้ค่ะ ง่ายๆค่ะ อันนี้ไม่ยาก ถ้าร้านยุ่งๆก็ลายนี้นะคะ กำลังดีเลย เทได้เร็วนะคะ อ่ะ ลายต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น base ของ Wing Tulip นะคะ แล้วก็จะทำ rose ที่จะเป็น rose เป็นเลขแปดนะ อ่ะ เทตรงกลางนะคะ อ่า แล้วก็ชั้นที่สองนะคะ เหมือน wing ธรรมดาเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคล้ายๆเลขแปดนะ อ่า ว่าไปก่อน แล้วก็ซ้าย ขวา กลางค่ะ ทีนี้พี่จิ๊บจะหยอด steaming นะคะ หยอดเป็นแค่หัวใจ lift นะคะ แล้วก็ drop เป็นหัวใจค่ะ เพื่อเพิ่มความ cute นะคะ น่ารักของวาเลนไทน์นะ อ่า ทีนี้มาลายต่อไปเลยเป็น base wing tulip เหมือนกันค่ะ เป็น wing tulip เสร็จแต่เราจะใส่ leaf ของตัวก็คือใบไม้เข้าไปด้วย อ่า คือทำ wing tulip เป็น base ก่อนนะคะ Wing tulip อีกอันนึงนะ ทีนี้เนี่ยอันนี้คือส่วนของใบใบอ่าของกุหลาบนะคะ อ่าตัดไปเลย เสร็จแล้วก็เป็น rose eight ค่ะ เป็นเลขแปดอย่างเงี้ยให้ infinity นะ แล้วก็หนึ่ง สอง ตรงกลางปุ๊บสะบัดแค่นั้นเอง อ่ะจบแล้ว อ่าทีนี้ต่อไปนะคะจะเป็น tulip ธรรมดาเลยสำหรับคนที่ทำ wing ไม่เป็นเนาะก็คือแค่หยอดนะ อ่ะหยอดหนึ่ง สองนะคะสาม สี่ ห้าอ่าแล้วก็เว้นที่นะคะ วาด leaf ก่อนตัดเลยค่ะ แล้วก็วาด rose สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สองนะคะ อ่าต่อไปจะเป็น combination นะคะ ก็คือว่าอันนี้เราจะวาดเป็นใบเฟิร์นนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆ small leaf อะค่ะ เริ่มจากข้างหลังเลยนะคะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นใบ leaf ยาวๆสวยๆนะคะ ให้เห็น shadow นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยทำ rose ก่อนนะคะ แล้วก็สาม แล้วก็สองนะคะ แล้วก็หนึ่งพอ rose เสร็จแล้วนะ หันไปทำหัว swan นะคะ เพื่อจะได้ตัดหน้าให้คมนะคะ เสร็จแล้วมาใส่เป็นใบไม้ของตัวอ่า rose ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ อ่างั้นวันนี้แค่แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์